ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันไม่มีประเพณีแบบนั้นก็ไปวัดทำบุญวันพระธรรมดาเนาะก็เรียกว่าไปวัด สีผีไม่มีญาติเขาเดินผ่านมาเนาะเขาก็จะได้กินของเราแล้วเขาก็จะอวยพรเราให้เราอยู่เย็นเป็นสุขเนาะก็จะประมาณการสงสัยที่การเจ้าที่ศาลเจ้า ในบ้านมังอ๋อ <laughs> ยาย เอาข้าวสาก นั่งอยู่ตรงนี้แหละ สร้างรายได้ให้เราอีกครั้งเขาบอกว่าอย่างนั้นแหละหนูก็ทำตามที่เขาบอกไง เรา นี่มันก็จะมีเสียงนี่เข้ามาเนาะ ของยายต้องปิดทุกวันเลยใช่ไหมของยายต้องปิด หลานชายอ่ะก็โอเคโอเคคิดว่าโอเค อีกเขาบอกงี้ ทำตามที่เขาบอกอ่ะเขาบอกมันไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ เสียงกุกกุกกักกักอีกแล้วจ้าโอ้ยสงสัยเป็นโทรศัพท์แน่เลยเสียงกุกกุกกักกัก การขอตัวก่อนจ้าจะทำงานไปเลยนะอย่าเพนขอบคุณมากมายเนาะค่ะ พรุ่งนี้เป็นวัน สกาแม่มวยเนาะแม่บดีชำนาญสวัสดีคุณมวย เนาะสวัสดีคุณมวย ภาษาประดุงสมัย ในการไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เพนละพี่ยายเพนแสนดีสวัสดีคุณยายเพนแสนดีเนาะ ป้าไม่เปิดบ้านแล้วใช่ไหม อ๋อป้าพักผ่อนใช่ไหมคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเลยค่ะเนาะ ที่มามอบให้ พอล่าบอก ท่านโชคดีเนาะไม่ว่าจะลงอะไรไปขอให้ไอมองเห็นคลิปของเราไม่ว่าจะภาพนิ่งไม่ เที่ยวเยอะตั้งแต่ตี 5เนี่ย อ้าวจริงๆเที่ยวตั้งแต่ตี 5ตื่นมา ทางบ้านทางจังหวัดชัยภูมิเขาอะไรเขาจะห่อข้าวไปวางไว้ ชำนาญขอบคุณนะคะพี่มาลีเนาะ เที่ยวเลยเที่ยวมากเที่ยวไม่ ทุกคนเลยค่ะเนาะ ที่มามอบให้ พอล่าบอก ใจเนี่ยพี่ ไม่ดีเพราะว่าเวลาพี่พูดเสียงขึ้น ร้อยแล้วค่ะมันบ่าย 2แล้วไงบ่าย 2แล้วเนาะแม่เวทบอกว่าค่ะสวัสดีเช่นกันจ้าเนาะแม่เวทบอกเนาะ อีสานเราไม่เหมือนที่อื่นฝนไม่ตกแม่เวทบอกว่าก็เอาไปทำบุญแค่นั้นเองทำ นี้ AI ใจดีเปิดทั้งดวงตาเปิดทั้งคอมเมนต์สุดยอดเลยพอล่าบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีใครเนาะพอล่าเนาะ ไม่รู้จะไปจะได้ขึ้นไหมเอารถเข้าอู่เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนอ๋อ ก็จะ วุ่นวายวุ่นวายอยู่กับเสียงมากที่นี่ต้องประจำเนาะ วัดอ๋อค่ะเนาะ การตอนเข้าประดับดินก็ไม่ได้ไปวัดเนาะ บอกว่าสวัสดีน้องทุกคนพี่น้องทุกคนนะคะพอล่าวันนี้พี่การไม่ ได้ขึ้นเวทีแล้วลงแต่คลิปอย่างเดียวค่ะเป็นกำลังใจให้นะเนาะ เป็นยอดวิวสูงแล้วมันก็ได้ เหรียญมันวิ่ง ถ้าเราคิดเยอะมันก็ไปไม่ได้หรอกเราต้องคิดน้อยๆคิดน้อยๆค่อยๆไป วัดอ๋อค่ะเนาะ การตอนเข้าประดับดินก็ไม่ได้ไปวัดเนาะ ก็เห็นไลฟ์ป้าบางครั้งหนูก็จะไม่เห็นไลฟ์บางครั้งก็จะเห็นขึ้น story บางครั้งก็จะไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นนะถ้าหนูเห็นหนูจะเข้าไป นี่แหละเนาะ ไม่เป็นไรหนูรู้ยังป้าไม่ได้เปิดบ้านแล้วอ๋อ สวัสดีคุณรัตนาเนาะวันมันเฮงๆเด้อเด้อผู้ใดเสียงโศกเสียงลาภก็ได้ ในการพูดหนึ่งละเสียงหัง ขนาดหนูคบกับป้าบุญศรีมาจะเป็นปีแล้วนะป้าบุญศรียังไม่ได้เป็นเต็ม5,000เลยป้าบุญศรี เนาะพักผ่อน พักผ่อนเนาะป้าเนาะอ๋อไม่เป็นไรหนูรู้ยังป้าไม่ได้ อ่านมันเราขาดไม่ได้เลยเด้เนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> ไอเพนบอกว่าสัง ว่า สายเน็ตพี่ ไม่ดีเพราะว่าเวลาพี่พูดเสียงขึ้น ก็จะ วุ่นวายวุ่นวายอยู่กับเสียงมากที่นี่ต้องประจำเนาะ บ้านพ่อบ้าน ถ่ายหน้าเขาทีไรไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งหรือว่าจะถ่ายคลิปเขาหน้า วัดอ๋อค่ะเนาะ การตอนเข้าประดับดินก็ไม่ได้ไปวัดเนาะ เนาะอ๋อแม่มวยบอกว่า แจ้งเตือนค่ะอ๋อแจ้งเตือนเนาะ สามารถแชร์มาหน้าฟีดเราได้อีกครั้งหนึ่งเราก็ไปหาเขาก็ทำให้เราดูเนาะเราก็ไปหาคลิปไหนที่เรามียอดวิว จากก็เรียกศาสตร์ลาวเนาะบ้านนอกเราก็จะเรียกศาสตร์ลาวเนาะ ยังไม่ถึงศาสตร์ไทย อะไรสบายดีเหมือนเดิมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมแหละ เนาะไม่มีอะไรหรอกเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ของผู้บริหาร Facebook เนาะ วันนี้อาการก็เปิด ช่องเปิด โทรศัพท์เนาะ แม่สังวานบอกว่าเข้าออกหลายรอบแล้วขออนุญาตเป็นผู้ฟังนะคะค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะคะแม่สังวานแล้วเราก็อยู่เพราะว่าเรานั่นไม่ เนาะแม่ไม่บอกว่าอะไรถ้า เนาะอ๋อแม่มวยบอกว่า แจ้งเตือนค่ะอ๋อแจ้งเตือนเนาะ ข้อความมันไม่สะดุดตาสะดุดใจหรือไงทั้งที่เขามีคนคอมเมนต์เยอะนะแต่ข้อความก็ไม่เคยได้คิดเอานะ มันไม่ แตกต่างกันหรอกเที่ยงคืนห่อข้าวไปวางไว้ ตาม ทุกคนค่ะไม่ต้องทำ เหมือนป้าอ๋อ กำลังใจ วิไรวันนินพันธ์ จะนั่งอยู่หน้าบ้านก็ไม่ได้เด้ปะละ บ้านยายการเพราะว่ายายมารีไม่ยอมเล่นด้วยพอเราจะถ่าย ไว้ เขาเข้าใจอยู่นะเริ่มเข้าใจระบบมากขึ้นเขาต้องการงานเราเยอะ ทำไปไม่ได้ไปเหนือไม่เป็นไร ไม่ต้องไปอะไรก็แค่คุยกับเพื่อนเฉยๆเนาะป้าบุญศรีเนาะป้าบุญศรี ละ ประเพณีแบบนี้เนาะก็คงจะหมดค่อยๆหมดไปแหละคิดเอานะ แต่คนรุ่นเก่าก็ มันก็เป็นการที่แบบว่า อย่างเราเนี่ยหาคลิป การสงสัยที่การเจ้าที่ศาลเจ้า ในบ้านมังอ๋อ <laughs> ยา ใจให้เหมือนเดิมเลยเนาะเล่นไปพอสนุกพอได้มีเพื่อนคุยเนาะอย่าไปคาดหวังอะไรเราก็พอ ประสบผลสำเร็จเนาะวิไลวันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สังวานนะคะยาย ชัยนะคะ ขั้นแรกก็มานั่งคิดๆอยู่จะไลฟ์ไหมอ้อไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงก็ยัง บ้านยายการเพราะว่านยายมารีไม่ยอมเล่นด้วย พอเราจะถ่าย เนาะไม่ได้ขึ้นเวทีลงแต่คลิปอย่างเดียวค่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ของเราจะเห็นทั้งหมดเลยค่ะโอ้ แม่มารีเคยทำแบบนั้นเนาะจะส่งไลฟ์สด